สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็มาเจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมนะจ๊ะ หลังจากที่ไม่ได้เจอ กับที่แม่น้ำมูล มาหลายวันแล้ว เพราะว่าได้ไปธุระที่อาสุรินทร์จ้า ตอนนี้ก็ ชาวบ้านท่านก็ได้มาทำคันกั้นน้ำไว้เพื่อที่จะต่อต้านกับแม่น้ำมูล เพื่อจะไม่ให้แม่น้ำมูลไหลเข้าตรงนี้นะจ๊ะ เพราะว่า ดูซิว่าจะเอาอยู่ไหมจ๊ะ จะเอาอยู่บอภาษาบ้านเฮาจ้าเสมอจันกระเด็บไปสุรินทร์อ่าสองสามหมื่นแล้วจ้าทีนี้การมาเบิง ว่าแม่น้ำมูลเฮานี่ขึ้นขนาดไหนตอนนี้ขึ้นยังแห้งยังหนักเลยจ้าเพราะว่าตอนนั้น น้ำยังบ่ทันได้เป็นแบบนี้ตอนนี้น้ำสิไหลขึ้นแล้วจ้าเพื่อนๆดูว่ามาแรงจริงๆพายุที่เขามาลิ้นฟ้านี่จ้าแล้วก็สิตามอีกลูกหนึ่งคิดว่า ดูกันเลยไปเลยกับว่าว่าอยู่หรือบ่อยู่ นี่จ้าเพื่อนๆดูว่าเพิ่นได้มาปั้นคันคันบ้านเฮาเอิ้นว่าคันแท้ แต่ว่าอาตัวนี้บ่แม่นคันแท้เด้อจ้านี่สิเป็นแบบว่า แม่น้ำมูลว่าสิเอาอยู่บ่จ้าเพื่อนๆเสมอจังก็ลุ้นอยู่ว่า มื้ออื่นนี่สิอยู่บ่น้อสิเป็นจังใดนี่ ถือว่าระดับน้ำนี่มาแรงเป็นความร่วมมือกันระหว่างชาวบ้านมาปั้นเพื่อต่อต้านอย่างเต็มที่เลยตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ก็คือว่า ใกล้วิกฤตแล้วจ้าเพื่อนๆตรงนี้สิเป็นน้ำที่ไหลเข้า สามารถเข้าที่สู่หมู่บ้านเสมอจันได้สิเป็นน้ำเลียบทางขอบหมู่บ้านจ้า สิป้าเพื่อนๆมาเบิ่งทางนี้แล้วจ้านี่ก็สิเป็นทางอ่าปกติที่สิไป ถนนทางเท้าริมฟุตบาทเพิ่นได้มาเฮ็ดไว้ช่วงเช้า ว่าจะเอาน้ำอยู่ไหม โอ้ย เบิ่งเนาะ ข่อยนี่ก็สิความไปทางนั้นเบิ่งจะหน่อยหนึงนี่จ้าเพื่อนๆ เนี่ยต้องนี่เพิ่นปั่นไว้ ว่าน้ำสิไปเจอน้ำสิไหลเข้ามาบ่ก็ตอนนี้เป็นการแบบว่าวัดกันไปเลยจ้า แต่ว่าบ่ได้ใส่กระสอบทรายนะจ้าใส่เป็นแบบว่าแรงงานคนแล้วก็คนเอาดินมาปั่นไว้จ้า สิลองเบิ่งก่อน จ้าตรงนี้แล้วจะน้ำถ้าว่าลงไปเลิกๆนี่มันสิหลายแห้งกว่านี้อีกจ้า อันนี้มันยังพันได้เลิกแห้งกว่านี้ก็สิเป็นน้ำที่เป็นน้ำหมุน ถ้าว่า แบบนั้นแบบนี้ ขันลงไปเลิกกว่านั้นก็สิเป็นน้ำหมุนนะจ๊ะเพื่อนๆว่ามันสิเป็นเลิกแห้งแต่ว่าตอนนี้มันเป็นแบบว่า ตอนฟังฟังริมแม่น้ำมูลเขาก็สิต้องระมัดระวังตอนนี้น้ำก็ ถือไว้อีกประมาณสัก อ่าเครื่องเครื่องศอกจ้าน้ำสิล้น ริมตลิ่งของแม่น้ำมูลตอนนี้ได้สุดพังลงไป อย่างถือว่าไปทีละนิดทีละน้อยจ้าเพื่อนๆ ริมตลิ่ง เพราะว่าเพิ่นก็จะได้มีการ ตั้งจุดบอกว่าตัวนี้อันตรายผู้ใดก็อย่ามา ยื่นแถวนี้เด้อนี่หักไปจังซี่จ้าเพื่อนๆมันสิหักไปเรื่อยๆไปทางนั้นเรื่อยๆจ้าเพื่อนๆนี่จะริมตลิ่งแม่น้ำมูล เนี่ยจ้ะ เบิ่งสถานการณ์น้ำตอนนี้ถือว่าหนักยังแห้งเลยจ้ะเพื่อน โอ้ แม่น้ำมูล จ้ะ สถานการณ์น้ำ ก็ตอนนี้สถานการณ์น้ำก็ถือว่า อ่า ใกล้ขั้นวิกฤตแล้วจ้าเพราะว่าน้ำก็ถือว่าขึ้นมายังแห้งชาวบ้านเพื่อก็ได้ปั้นเขื่อนกันน้ำไว้จ้าก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านปั้นแบบอ่าลูกทุ่งลูกทุ่งจ้าเพื่อนๆบ่ได้มีกระสอบทรายหยังดอกจ้า <laughs> เพราะตอนนี้ก็ สถานการณ์น้ำก็ถือว่า ใกล้ขั้นวิกฤตจ้าตอนนี้หนักแห้งอีหลีน้ำทั้งฝนทั้งพายุลิ้นฟ้าก็ได้ตามมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ ทั้งฝนทั้งพายุลิ้นฟ้าก็ได้ ส่งผลกระทบมาตอนนี้น้ำก็ถือว่า เข้าขั้นวิกฤตจ้าเพื่อนๆการที่มีน้ำน้ำก็ส่งผลดี แล้วก็ส่งผลเสียในเวลาเดียวกันจ้ะใครที่ได้ประโยชน์จากน้ำเนี่ยก็ต้อง อ่าพัฒนาและสร้างสรรค์กันไปได้จ้ะเพื่อนๆเสมอจันกับห่วงใยพี่น้องต่างๆนานาตัวเสมอจันเองก็ต้องระมัดระวังพอฟังต้นนี่ก็สามารถถล่มลงไปได้อย่างง่ายได้เด้อจ้า <laughs> ก็สนุกสนานบ่ได้มาเบิ่งน้ำมูลหลายมือแล้วมื้อนี้ก็ได้มาเบิ่งก็พร้อมกับเหตุการณ์ที่มีน้ำเรื่องเล่าแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้เสมอจ้าเพราะว่าหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำจากหมู่บ้านเสมอจันทร์นี่อยู่ติดกับแม่น้ำมูล ก็สิเป็นแบบนี้ละจ้า ก็สนุกสนานกันไปมื้อนี้ก็เว้าหน้าหน้าสาระให้เพื่อนๆฟังด้วยบรรยากาศที่อึมครึม ไปเหมือนเพราะว่าฝนนี่ก็บรรยากาศที่อ่า ครึมฟ้าครึมฝนนี่จ้า ก็หน้าหน้าสาระกันไปจากมื้อนี้มีน้ำมีปลา มีอาจอกแหนมีผักตบชวาตอนนี้ก็ไหลมาเต็มที่แล้วจ้าเพื่อนโคกน้ำโคกน้ำนี่ก็สนุกสนานก็เป็นเกี่ยวกับการธรรมชาติต่างจังหวัดซึ่ง น้ำตอนนี้ก็ คิดว่ากับพยายามต่อต้านกันจะเพื่อบ่ให้ไหลเข้าหมู่บ้านมีคนชาวบ้านที่เพิ่นที่ว่ามีความเห็น แก่ผลประโยชน์เพื่อก็ได้พากันมาสกัดกันน้ำไว้จ้าเพื่อนๆก็ขอให้น้ำนี้ อย่าได้ล้นเลยจ้าเพราะว่าสิไหลเข้าไปในหมู่บ้านก็ ต่อต้านกันไปจ้าตอนนี้ก็ถือว่า ห้าสิบห้าสิบจ้า <laughs> เพื่อนๆสนุกสนานกันไปมื้อนี้จ้าคลิปม่วนๆก็เจอกันเสมอจันในคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า